สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.นายเมธามาสขาว เปิดเผยว่ารู้สึกผิดหวังสองพรรคใหญ่ไม่สามารถตกลงกันในเรื่องเก้าอี้ประธานสภาได้จนต้องมีประธานสภาคนกลางจากพรรคที่3คือนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาซึ่งสะท้อนว่ามีปัญหาในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องประธานสภาจากทั้งสองพรรคจริงและไม่ทราบว่าทำไมพรรคเพื่อไทยไม่อาจยอมรับประธานสภาจากพรรคก้าวไกลได้และทำไมพรรคเพื่อไทยไม่เสนอประธานสภาจากพรรคตนเอง การแถลงข่าวเมื่อค่ำวานนี้ได้สะท้อนปัญหาเชิงซ้อนทางการเมืองไทยพรรคก้าวไกลยอมรับประธานสภาคนกลางเนื่องจากไม่อาจทัดทานการต่อรองของพรรคเพื่อไทยได้ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ไม่อาจเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญกลุ่มบ้านริมน้ำได้เพราะคนรุ่นใหม่ในพรรคต่อต้านเนื่องจากมีความขัดแย้งกับมติประชาชนที่จะทำให้พรรคเสียหายร้ายแรง อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางการเมืองทำให้นายภูมิธรรมต้องนำเสนอนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาแทนซึ่งเป็นคนเก่าของพรรคสามารถต่อรองได้การแถลงข่าวเมื่อวานนี้การที่นายภูมิธรรมชิงพูดก่อนนายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยย่อมแสดงว่ารองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนนี้คือผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงที่ประสานกับเลขาธิการพรรคก้าวไกลและต่อตรงกับผู้มีบารมีนอกพรรคการที่พรรคเพื่อไทยมีหลายก๊กหลายกลุ่มหลายมุ้งทางการเมืองทำให้พรรคเพื่อไทยไม่มีเอกภาพและการที่พรรคเพื่อไทยให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจากกลุ่มสามมิตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาร่วมแถลงข่าวถือว่าไม่ให้เกียรติประชาชน เพราะประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นขั้วตรงข้ามความขัดแย้งกับคสช.และเลือกพรรคก้าวไกลเพราะว่าต้องการอนาคตใหม่ที่ก้าวข้ามความขัดแย้งแบบเก่าคืออยากก้าวข้ามพลเอกประยุทธ์และคุณทักษิณแต่การเมืองก็ติดหล่มอำนาจเหมือนเดิมโดยเฉพาะหล่มอำนาจในรัฐธรรมนูญที่ออกแบบสืบทอดอำนาจไว้ให้สวเป็นอำนาจที่3ร่วมเลือกนายกด้วย การสื่อสารทางการเมืองที่ไม่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาน่าจะเพราะถูกแทรกแซงโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพรรคที่เชื่อมประสานกับกลุ่มอำนาจในรัฐบาลเก่าโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรและกลุ่มบ้านริมน้ำที่อาจพยายามเปลี่ยนขั้วจัดตั้งรัฐบาลใหม่ร่วมกับผู้มีบารมีในพรรคโดยการต่อรองด้วยผลประโยชน์มหาศาลและคดีความต่างๆพร้อมบ่อนทำลายพรรคร่วมรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง แต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะคนรุ่นใหม่น่าจะไม่ยอมเพราะกลัวจะถูกกล่าวหาทรยศประชาชนความไม่เป็นเอกภาพนี้อาจทำให้คนในพรรคเพื่อไทยจะไม่มีใครไว้ใจกันต่อไปในอนาคต แม้วันนี้การต่อรองจะสงบลงแล้วตำแหน่งประธานสภาคือคนกลางนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาจากพรรคประชาชาติที่ทั้งสองพรรคใหญ่ต้องจำยอมถอยออกมาคนละก้าวโดยรองประธานสภาคนที่1คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกลและรองประธานสภาคนที่2คือนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจากพรรคเพื่อไทยแทน จากนี้เหลือเพียงด่านต่อไปในสัปดาห์หน้าที่การเลือกนายกรัฐมนตรีจะต้องฝ่าด่านสวตามกับดักคสช.ซึ่งต้องเรียกร้องให้สวโหวตตามมติประชาชนและไม่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา โดยต้องทำตามฉันทามติ ของประชาชนและหลักการประชาธิปไตยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมติสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าติดกับดักอำนาจนี้การเมืองไทยจะล้มเหลวกลับการเมืองแบบเก่าแม้เราจะได้นายกจากพรรคเพื่อไทยเป็นตาอยู่ในก๊อกสองก็ตาม ถ้าผ่านไปได้ด้วยดีคงต้องลุ้นครม.พิธาหนึ่งว่าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนจะบริหารบ้านเมืองได้แตกต่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แค่ไหน และแต่ละพรรคต้องตอบสังคมว่ารายชื่อรัฐมนตรีแต่ละคนมีความเหมาะสมกับภารกิจแต่ละกระทรวงอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการเมืองแบบเก่าที่แบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีตามกลุ่มนายทุนพรรคที่ออกเงิน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ